ถาม-ตอบ เสริมสร้างผู้แรกเชื่อ หัวข้อสามีและภรรยา คำถามข้อที่หนึ่ง เพราะเหตุใดเราจึงจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อเรียนรู้ในการเป็นสามีภรรยา คำตอบ ประการแรกสิ่งสำคัญที่เราต้องมองเห็นสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว คือการเป็นสามีภรรยาเป็นเรื่องที่เราต้องมีการเตรียมตัวเป็นอย่างมาก เพราะถ้าไม่มีการเตรียมตัวแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นสามีภรรยาที่ดีและถูกต้องได้ กรุณาจำไว้ว่าปัญหายากลำบากมากมายระหว่างสามีและภรรยาที่เกิดขึ้น เป็นเพราะเหตุไม่ได้ผ่านการตระเตรียมใดๆเลย เมื่อไม่มีการเตรียมตัวเลย ครอบครัวย่อมไม่ดีอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเราต้องมองเห็นว่าตลอดชีวิตของเราไม่ว่าจะทำเรื่องอะไร จำต้องมีการเรียนรู้ ไม่ใช่ทำเลยในทันที พวกเราต้องมีการตระเตรียม มีการเรียนรู้ จึงสามารถไปกระทำ ในโลกนี้มีอาชีพอยู่มากมาย ทุกๆอาชีพล้วนแต่ต้องมีการเรียนรู้ก่อน ขณะเดียวกัน เราต้องมองเห็นว่าในโลกนี้ไม่มีอาชีพใดยากไปกว่าการเป็นสามีหรือภรรยา ทุกอาชีพล้วนมีเวลาเข้างานและเลิกงาน มีแต่การเป็นสามีภรรยาเท่านั้นที่ไม่หยุดเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกอาชีพล้วนมีการปลดเกษียณ แต่สำหรับการเป็นสามีภรรยาแล้วไม่มีการปลดเกษียณ ต้องเป็นไปตลอดทั้งชีวิต ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย เราจะมองเห็นว่าการเป็นสามีภรรยาเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัส จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการตระเตรียมตัวล่วงหน้าและต้องมีการเรียนรู้เป็นอย่างมาก คำถามข้อที่สอง บทเรียนแรกหลังจากแต่งงานที่สามีภรรยาต้องเรียนรู้คือเรื่องใด คำตอบ บทเรียนแรกที่สามีภรรยาต้องเรียนรู้หลังจากแต่งงานก็คือต้องเรียนรู้ในการโอนอ่อนผ่อนปรน ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาทั้งสองคนแม้ว่าจะเหมือนกันมากแค่ไหน แต่ไม่ช้าหรือเร็วก็จะพบว่ามีหลายสิ่งที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความเห็นความรักชอบ ความเกลียดชัง ข้อคิดเห็น หรือความโน้มเอียง ไม่ช้าก็เร็วจะพบว่าข้อแตกต่างของทั้งสองคนมีมาก ดังนั้นหลังจากแต่งงานแล้ว ต้องเรียนรู้ว่าจะโอนอ่อนผ่อนปลนอย่างไร อะไรคือการโอนอ่อนผ่อนปลน ความหมายของการโอนอ่อนผ่อนปลนก็คือข้าพเจ้าเดินครึ่งทางเพื่อไปรับเขา สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องใส่ใจก็คือทั้งสองฝ่าย แต่ทว่าตามความหมายของภาษาเดิม การโอนอ่อนผ่อนปรนหมายถึงการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างสมเหตุสมผลและหวานชื่น เปาโลได้กล่าวไว้ในฟีลิปปอยบทที่สี่ข้อห้าว่า จงให้คนทั้งหลายทราบถึงความโอนอ่อนผ่อนปรนของท่าน ดังนั้นเรื่องแรกที่สามีภรรยาต้องเรียนรู้คือการโอนอ่อนผ่อนปรน ภรรยาต้องโอนอ่อนผ่อนปรนต่อสามี สามีก็ต้องโอนอ่อนผ่อนปรนต่อภรรยา ความหมายของการโอนอ่อนผ่อนปรนก็คือ ข้าพเจ้าต้องมีความเข้าใจปัญหาของฝ่ายตรงข้าม เราจะโอนอ่อนผ่อนปรนได้ เราต้องเรียนรู้ในการสละตัวเอง การสละตัวเองสามารถทำให้เราเป็นผู้ที่โอนอ่อนผ่อนปรน ถ้ามีการสละตัวเองในครอบครัว ก็จะมีการโอนอ่อนผ่อนปรนในครอบครัวนั้นอย่างแน่นอน อาเมน